เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปเต็มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อเรื่องเกมนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่าเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ย เวลามันจะตั้งอยู่ในสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ และตัวเอกอย่างเราเนี่ยคือช่างภาพนะครับ ที่คือสถานที่มีเป็นล้านอยู่บนโลกอ่ะ โดยที่มึงไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะครับ มึงก็เลยขับรถตรงมาที่อียิปต์ของสุสานฟาโรห์เนี่ยนะไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะตัวเอกกู โดยที่เราเนี่ยอยากจะถ่ายรูปของมีค่านะครับ ไอ้พวกที่เป็นของอารยธรรมโบราณที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหรือไหตัวสฟิงค์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งใช่ครับตัวเอกของเรามีความใฝ่ฝันว่ามันอยากจะเอารูปที่ตัวเองถ่ายเนี่ยนะครับเอาไปจัดการประมูลรูปหรือว่าเอาไปโชว์นะครับในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงดังชั่วข้ามคืน แต่ใช่ครับมันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยดิเดี๋ยวเขา งั้นก็เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ
มาละ อุ้ย คือขวาซ้ายเลยนะขอลอง คิว อี เอียงได้ด้วยเอียงหัวโอ้โห วิ่งมีวิ่งไหม นั่นคือวิ่งเหรอ เดินวิ่ง เออเดิน วิ่งอะ มันดูเร็วขึ้นไหมคนดู ผมว่ามันดูเร็วขึ้นนิดนึงนะ แต่ก็ไม่มากอะ โอ้ยพีระมิด โคตรใหญ่ คิว อี คิว อี อือหือ คิว อี คิว อี อือหือ เอียงแบบ พับจี เลย เกมนี้โคตรเอียงเลยดูดูดิ คือมันเอียงแบบ เฮ้ยมีเงาไหมเนี่ยไม่มีโอ้โหเกมดีนะครับแล้วคนดู <laughs> มันมีเครื่องบินผ่านด้วยโอ้โห เสียงโคตรดังคนดู ตอนนี้อยู่ทะเลทราย เห็นปะ หน้าที่ไหนที่หนึ่งอะตอนนี้มีมีต้นอะไรสักอย่างนะคนดู คล้ายๆต้น ต้นมะพร้าวเลย อยู่ในทะเลทรายนะคนดูนี่ก็เป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือว่าขึ้นนะผมว่าน่าให้เดาแล้วน่าเป็นพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับนะ โอ้เริ่มถึงแล้วคนดู มีตัวตรงตัวอักษรแปลกๆนะคนดูแล้วก็มีไอ้พวกที่แบบไงแบบเป็นแบบอารยธรรมของชาวโบราณนะคนดูอ่ามาไปแล้วทำไงเฮ้ย ประตูเปิดได้ป่ะคนดู เฮียครับเฮียแค่นี้กูกลัวคนดู อืมคืออะไร เอ้ยอะไรอะไรอะไร บักอะไม่ไม่บักมากเงี้ย มีสปอตไลท์ด้วยคนดู ขอสักคำหนึ่งคนดู โคตรอร่อยอะข้าวไข่ระเบิดอะ อืม มาเติมพลังแล้วมา ยิ่งลึกยิ่งมืดนะคนดูสปอตไลท์เริ่มน้อยนะ ไปเปิดเลย อืม มีทางลงไปว่ะคนดู นี่ประตูอีกชั้นหนึ่งก็มีอารยธรรมโบราณครับนะ นั่นคืออะไรอารยธรรม มันคือภาษาโบราณนะคนดูเลย วงกลม วงกลมหยดน้ำแล้วก็รูปอะไรสักอย่างนะคนดู มีขีดเฉียงข้างบ้างอะไรบ้างโอ้โห วงกลมขีดแดดนี่นั่นคนดูเนี่ย คล้ายๆเงื่อนเชือกเลยนะ โอ้โห เต็มเลยแล้วมี อ่ามีชาวโบราณนะคนดู มีคนในยุคสมัยก่อนนะคนดูนะนะ ไป เปิดปุ๊บ เกม save โอ้โหมี save เกมด้วย อืม เฮ้ย โห มันมืดเงี้ย เรามาอยู่ไหน โอ้โหคนละโลกเลย เหี้ยโคตรน่ากลัว ฮะ ทางลงเข้าไปก่อนดู โอเคมา control มา เชี่ย อ๋อ กดคอนกด control เพื่อวิ่งเหรอเพิ่งรู้ โอ้ยโอเค control ขึ้น ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ control วิ่งคนดู control ย่อ เชี่ยน่ากลัวคนดู อ๋อมีการถ่ายรูปด้วยคนดูโอ้โห โอเคงั้นถ่ายมุมมุมแรกนะคนดูเป็นหน้าคนยุคสมัยก่อนนะฮะคนดูโอเคนี่ก็มีตัวสักอย่างนะคล้ายๆเอเลี่ยนนะคนดูสมองโคตรโตเลย มีแง่งสักอย่างนะสปอตไลท์เริ่มไม่มีแล้วคนดู ใช่สปอตไม่ใช่สปอตไลท์ดิมันคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเออ เลยตัวได้อะ เออจะจะเอ้ยเฮ้ย เอ้ยช่างแม่งไรเหี้ยไม่ขึ้นละไอ้สัตว์เลย เอ้ยตรงนี้มีอะไรไหม ไม่เห็นนะเกมนี้มีการอ่าแก้ puzzle ด้วยคนดู เฮ้ยทำไงอะมันมืดจังอะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีสักสักอย่างเนี่ยคนดูที่มันต้อง ให้เราทำได้อะ ใช่ป่ะ อ๋อ ให้ผมเดานะคนดู เราโอ้ยกดผิดให้เราทำงี้ แชะ แล้วเราลองอ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมไม่เห็นวะ อ๋อน่า <laughs> ผมหน้าตาทัวเองนะคอนโดเมื่อกี้ หาตั้งนานนะคอนโด ไม่มีหมูโอ้โหมีทางมุดเข้าไปอีกนะคอนโดเอ้ยติดอะไรเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยติดอะไรอะ ติดอะไรอะ โอ้กดผิดกดผิด เฮ้ยทำไมเครื่องมันแดงอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเช็คหน่อยเช็คหน่อย เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย ไอสัตว์เปิดซะดังเลยเหี้ยเบาๆก็ได้ลูกพี่ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้โอ้ ไอเราก็ ใจหายหมด มีสปอตไลท์ตรงนี้ด้วย มันติดตั้งไงวะ มันติดในกำแพงเลยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย ขนลุก ไอ้เหี้ยขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูกลัวไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ต่อดีกว่าเฮ้ย มี มีโอ้โหมี หยิบไหมหยิบไม่ได้เหรอ น่าหยิบไม่ได้นะคอนโด โอเคตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะคอนโด ไปต่อแล้วกันนะ เออฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับนะ ลองกดถ่ายรูปไปนึง น่าเจออะไรสักอย่าง นะคอนโดมา <coughs> เมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะคอนโด ดอกแรกก็โหก็หวั่นแล้วคอนโด โอเค ทำไมตรงนี้ถ่ายได้เหรอ นะทำไมตรงเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ เมื่อถ่ายไม่ได้เหรอ เฮ้ยมีทางมาอีกเฮ้ยเมื่อกี้หันไปไม่ไม่มีนะ ใช่ไหมคุณดู เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ภาษามีลูกตาโอเคอันนี้ก็ในผมก็น่าน่าจะเริ่มเห็นนะตามสารคดีนะ มีรูปนกมีคนสมัยก่อนหูยาวประมาณนี้คอนโดมีตาตาที่เฉียบแหลมนะคอนโด คิ้วเข้มๆแหลมๆหน่อยโอเค ตามสไตล์อียิปต์นะคอนโด โหตรงนี้ก็โอ้โห อันนี้นะเป็นแบบไงพวกที่แบบ เออ เป็นพวกไอ้กษัตริย์นะคอนโดแบบชนชั้นสูงอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็มีรูปดาวนะคอนโดเขาสื่อถึงอะไรเนี่ย การบูชาเนี่ยมีการแบบสรรเสริญนะคอนโดแบบยกมือขึ้นอ่ะเออ โอเคโอเค ถ่ายสักนิดนึงกัน แล้วไม่ถ่ายให้กูเอาไว้ฉันเลยนะคอนโดมันไม่ขึ้นอะไรให้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรถ่ายหน่อย โอเคได้มาแล้วคอนโด ไม่น่ามีอะไรมากนะคอนโด เห็นไหมเนี่ยคอนโดใช่ป่ะเดี๋ยวดูดูนะ ยิ่งถ่ายยิ่งมีอะไรเพิ่มเข้ามาแบบมีทางแบบลับเข้ามาใช่ป่ะ ไม่น่ามีอะไรมากฮะ มันต้องถ่ายแต่ละจุดเหรอหรืออะไร เออน่าจะต้องถ่ายแต่ละจุดนะคอนโด ที่ผมไม่ได้แล้วพอลองกลับไปถ่ายอันอันนั้นนะคอนโดถึงได้ไม่ทำไมมืดนะ อ๋อโอเคสว่างแล้วสว่างแล้วโอเค เฮ้ยโล่งใจหน่อย เดี๋ยวคอยดูนะคอนโดมันจะมีทางเข้ามา เออไม่มีเว้ย เออแปลก <coughs> เดาเกมอะไรอ่ะ เฮ้ย มีรูปคนด้วยเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะ เออ ครับโอเค ตรงนี้ถ่ายได้ครับคอนโดโอเค โอ้โหกูเตรียมใจเราเลย ฮึบ เฮ้ยฮึบแฮมเมล เอ้า เดี๋ยวโอ้ยเย้ เริ่มขนลุกละเดี๋ยวเดี๋ยว อีกคำหนึ่งเติมพลังมันหนึ่งเข้าไข่ระเบิดแม่งจะไม่หมดเพราะเล่นเกมไม่แหละมาเย้ มาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เปิดสิเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส เฮ้ย มึงไม่ธรรมดาไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาห้องเหี้ยน่ะ มันต้องมีเหี้ยสักอย่างละไอ้สัสมึง มึงนะมึง แสดงว่าไอ้ห้องเหี้ยนี่มีพลังงานอะไรสักอย่างคนดูแม่งเข้าปุ๊บแม่งไฟดับเลยไอ้สัสเลยเครื่องแม่งอยู่ทำงาน เพราะฉะนั้นกูไปอีกทางดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ย เมื่อกี้ไฟดับใช่ไหม หรืออะไร โอ้ไม่ดับแล้วไอ้เหี้ยคนตีน รีบหันมอง เฮ้ยกลัวก็ได้กลัวก็ได้เหี้ย เดี๋ยวกูก็ไปเดี๋ยวท้องหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย โอ้โห ไฟฉาย โอเค แล้วเราโอ้โหได้ไฟฉายมาแล้ว โอ้ยเหี้ย เฮ้ยมีอะไรไหม ถ่าย เข้าไปอ่ะ เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวลองกลับไปแป๊บนึงนะคนดู ไม่ไอ้หน้านี่มันหันเข้าอ่ะเมื่อกี้ยังหันออกอยู่เนี่ยเอ้ยมึงไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วคนดู มันแปลกๆละ โอเคแสดงว่าถ้าเรามีไฟฉายแล้วเราสามารถไปทางอื่นได้นะคนดูทางที่มันมืดๆอ่ะ โอ้นี่เลยนะ โหแต่ละอย่างนะคนดู โหอารยธรรมแม่ง โบราณมันโคตรซับซ้อนเลยนะคนดู